ฟังด่วนเปิดใจมิวซัง โอกาสเอกนิษฐ์ลงที่อุระวะมีมากน้อยแค่ไหน ขณะที่แข้งไทยจะมาเล่นเจลีกต้องทำยังไง ส่วนชนาธิปธีราทรเก่งแค่ไหนที่ญี่ปุ่น ติดตามได้ในคลิปนี้บอกเลยจะเต็ม สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยในการค้าแข่งกับอุระวะเรดเดมอนคลิปนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับ อย่างที่ทราบผมได้มีโอกาสไปเกาะติดน้องบุ๊กถึงประเทศญี่ปุ่นมาในช่วงที่น้องบุ๊กไปอยู่กับอุระวะแรกๆเลยนะครับ ได้เห็นถึงการปรับตัวความตั้งใจเชื่อว่าน้องบุ๊กมีโอกาสที่อุระวะแน่นอน แต่คลิปนี้ exclusive เลยนะครับ ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่มิวนฤจำปาลี ล่ามส่วนตัวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ซึ่งพี่มิวคนนี้เนี่ยโอ้โหเคยทำงานกับพี่อุ้มธีราทรจนเป็นแชมป์เจลีกทำงานกับพี่เจชนาธิปที่อยู่กับฟรอนตาเล่ที่เป็นยอดทีมของฟุตบอลเจลีกไปฟังพี่มิวกันในหลากหลายประเด็นผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะอยากติดตามบทสัมภาษณ์ของพี่มิวซึ่งไม่ค่อยได้ไปสัมภาษณ์ที่ไหน ไปฟังกันเลยมีหลายประเด็นมากๆ ฟังให้จบแล้วกันนะครับ
ครับ
ได้เจอพี่มิวอีกครั้งพี่มิวนี่ต้องบอกว่าอยู่คู่กับนักฟุตบอลไทยเนี่ย
อืม
สามคนแล้วนะ
คนที่สามครับ
คนที่สามนะตั้งแต่พี่อุ้ม
อืม เจ
พี่เจ แล้วก็ดูบุ๊ก
อืม
เป็นไงความรู้สึก กับการที่มาทำงานด้านนี้
อืม
นี่ทำมากี่ปีแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่หกแล้วครับที่ทำงานเอ่อล่ามฟุตบอล
หกปีแล้ว
หกปีแล้วคือถ้าทุก ใครได้มีโอกาสมาทำงานเกี่ยวกับฟุตบอลโดยเฉพาะทำงานเกี่ยวกับ top team
อ่า
ของญี่ปุ่น
อ่า
ก็จะ คงจะเลิกไม่ได้ ในความคิดของผมนะคือมันเป็นแบบ
อ่า
มันเป็นจุดที่ ดึง
ดึง
ดึงดึงใจของเราแบบไม่อยากจะให้เลิก
เออใช่ปะ
มันสนุก
สนุกนะ
มันสนุก
และคือพี่มิวคือแบบ
อืม
ไม่ได้อยู่ทีมเดียวนานแต่คือ
อืม
ย้ายไปแต่ละทีมซึ่ง
ใช่
ไปอยู่มาเนี่ยทุกทีมก็มีความแตกต่างหมดใช่ไหม
แตกต่างกันหมดเลยคือน่านานที่สุดน่าจะเป็นมันน็อตสามปี
ไม่น้อยสามปี
สามปี
โกเบอะไร
โกเบหนึ่งปี
ปี
ฟอนตาเล่ก็ปีครึ่ง
อ่าแล้วก็มาอุระวะโอ้โหนี่มันคือสามทีม
แล้วก็มาอุระวะเลย
top
อืม
หมดเลยนะ คิดไหมว่าเราจะได้มาอยู่แบบนี้พี่มิวตั้งแต่วันแรกที่ที่เราเป็นล่ามพี่อุ้มที่โกเบอ่ะ
อืม ไม่นะไม่คิดว่าจะได้มาทำงานที่อุระวะเพราะว่า เราเป็นคนไซตามะด้วย
เหรอ
บ้านบ้านบ้านแม่อยู่ไซตามะคือ
เอาบ้านแม่มิวไซตามะ
เราใช้ชีวิตเริ่มต้นใช้ชีวิตก็คือในไซตามะเลย
อ๋อคือที่อุระวะไซตามะเองเลยใช่ปะ
อืมใช่อาจจะอยู่ไกลจากอุระวะหน่อยแต่ว่า ทุกคนไซตามะไม่มีใครไม่รู้จักอุระวะเรส อืม
อ๋อแล้วพอเป็นไงพอ ออกจากฟอนตาเล่แล้วมาอยู่กับอุระวะความรู้สึกแรก
อืม ก็มีความหวั่นหวั่นหวั่นว่ามันจะ ต่างกันขนาดไหนเพราะว่าฟอนเต้เราชินเราชินกับคน
อืม เออ
เราชินกับพนักงานทุกอย่างเราเข้ากันเองทุกอย่าง
เออเออ
แต่พอเรามาอยู่จริงๆเราได้มาสัมผัสกับความเป็นกันเองของอุระวะ
อืมอืม
สตาฟของอุระวะแล้วก็นักฟุตบอลเขาก็เป็นกันเอง
อืม
ก็เหมือนกันกับทุกๆทีม
อ่าผมอยากรู้คือนักบอลมันต้องใช้เวลาปรับตัวล่ามเนี่ย
อืม
ต้องปรับตัวใหม่ไหมเวลาย้ายไปแต่ละทีมเนี่ย
เหมือนกันครับปรับตัวเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
ก่อนอื่นต้องจำชื่อพนักงานให้ได้ มากที่สุดแล้วก็ นักฟุตบอลต้องจำให้ได้
เหรอ
เพราะ นักฟุตบอลจะได้ถามเราว่าคนนั้นชื่ออะไร
อ๋อ
สตาฟคนนี้ชื่ออะไร
อ่าอ่า
เราต้องจำให้ได้
ก็คือต้องทำงานหนักคือต้องศึกษามาก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องศึกษามาก่อน
โอ้ไม่ไม่ง่ายเลยพี่มิว
ก็ไม่ง่าย
พี่มิวอยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้วตอนนี้
เออ ปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบสองครับผม
ยี่สิบสองปี
ผมมาตั้งแต่อายุสิบหกปีแล้วก็
อืม
เริ่มทำงาน หลายๆอย่าง
อืม
จนมาจบที่งานฟุตบอล
ตอนนี้ก็ได้เรียนรู้จากโค้ชนี่โอ้โหพี่มิวได้รู้จักตั้งแต่โกเบ
อืม โกเบก็ใช้ญี่ปุ่นแล้วก็สเปน
จากญี่ปุ่น อาสเปน
อืม
มารินอสเป็นบอสอังเก้
วอซังเก้
ไปสเปอร์แล้วแล้วก็มัสแคท
เออ มาสแกตก็ด้วย
ฟอนตาเล่โอนิกิ
โอนิกิใช่โอนิกิของ
แล้วก็มาอุระวะสกอซ่าผมอยากรู้ว่า
ซากอซ่าใช่อืม
ความแตกต่างการทำงานระหว่างโค้ชญี่ปุ่นกับโค้ช
อืม
ยศโค้ชต่างชาติเป็นไงบ้างในเจลีก
ญี่ปุ่นก็คือจะเอ่อถ้าทำงานกับโค้ชญี่ปุ่นต้องละเอียดหน่อยเพราะว่าเขาต้องไอ ตั้งแต่ตอนซ้อมทุกอย่าง
อ่า
เขาจะมีความละเอียดเป็นเอ่อเป็น character ของเขาแหละคือทุกอย่างในการขยับแต่ละจุดแต่ละจุดเขาแบบจะ
อืม
ให้เป็นตามที่เขาสั่งคือในในความคิดของผมนะ
อ๋อ อ่าอ่า
ความละเอียดจะละเอียดมากแล้วเขาจะลงมือทำเอง
อ๋ออ่า
ขนาดเป็นโค้ชญี่ปุ่นโค้ชใหญ่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะ
ใช่แต่ถ้าเป็นโค้ชต่างชาติอย่างเช่น
อ่า
อังเก้หรือไม่ก็โค้ชสเปน
อ่า
สกอซ่าก็เหมือนกันเขาจะใช้ตัวผู้ช่วย
อ่า อ๋อแล้วเขา
เป็นคนสั่ง
แล้วเขาจะยืนดู
ใช่ใช่ใช่
ว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะจะต่างกันตรงนี้ในในความคิดของผม
ต่างกันตรงนี้นะเออผมว่าพี่มิวก็ทำงานหลายคนตอนนี้พี่มิวก็พี่มิวความรู้เรื่องฟุตบอลนี่คือ
ใช่
ก็ปึ๊กเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่กับโค้ช
อืม
top top ทุกคนเลยอะ
น่าจะเอ่อมีระดับหนึ่งแต่ก็เราจะพูดมากก็ไม่ได้
อืม อ่าใช่ใช่ พูดถึงการทำงานร่วมกับนักฟุตบอลหน่อย
อืม
แล้วก็ไปถึงบุ๊กพี่อุ้มเลยเป็นไงบ้างพี่อุ้มทำงานพี่อุ้มมาอุ้ยมาพี่อุ้มนานสุดแล้วมั้งสี่ปี
สี่ปีอยู่กับธีราทรอยู่กับอุ้มมาก็
อ่า
ก็ช่วงแรกๆอาจจะยากหน่อยเพราะเขาก็อาจจะเข้าถึงยาก
อ่า
มีมีบางช่วงที่เข้าถึงยากแต่ว่าถ้าสนิทกันแล้วก็อาจจะเป็น
อืม
เป็นคนที่ ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบ ตั้งใจแล้วที่จะไม่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเป็นนักสู้คนหนึ่งใช่
นักสู้ใช่ไหม นักสู้คนหนึ่งนะ
คือ อันไหนที่ทำได้เขาจะทำจนจนได้
อ๋อ
ตั้งใจทำจนได้
อ่าอ่าเพราะว่าตอนนี้เขาไปอยู่แต่ละที่ก็ไม่ง่ายนะ
อืม ใช่ไม่ง่าย
อืม
โดยเฉพาะตอนที่ไปอยู่โกเบช่วงแรกไม่ได้ลงไม่มีโอกาสได้ลง แล้วคนที่ได้ลงแทนเขาตำแหน่งเขาคือ มันก็ไม่ดีดีมากกว่าเขาเท่าไหร่ทำไมไม่ได้ลงวะ
อ่า ล่ะ
อะไรเขาคิดอืม
แล้วเขาจนเขา
ในคิดแบบนั้น
คือสู้
ใช่สู้จนได้ลงอืม
จนเป็นแชมป์เจลีกอะนะกับมารินอส
ใช่ใช่ใช่ อืม
กับพี่เจที่ฟอนตาเล่เป็นไงบ้างก็ feel จะต่างกับพี่อุ้มไหม
ต่างกันคือเจเขาเป็นคนที่มี character เป็นของเขาอยู่แล้วใครก็รู้เพราะว่าถ้าอยู่กับเจก็จะมีความสุขสนุก
อืม อ่าเบลลี่
รอบข้างก็ใช่ friendly รอบข้างก็จะมีความสุขไปด้วย
เออ
แล้วเขาก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเข้าหาคนง่าย
อืม อืม
ในสนามของเราไม่ต้องห่วงเขาอยู่แล้วเขาเขาเอาตัวรอดได้
เอาตัวรอดได้
อืม
จนมาถึงบุ๊กเอกนิษฐ์เป็นน้องใหม่เลยน้องใหม่จริงๆเลยนี่คือ
อืม
คือคนล่าสุดเลยดีกว่าเป็นไงแล้วพี่ไม่ได้มาร่วมงานน้องบุ๊ก
อืม ก็เราเคยติดตามเขาตอนที่อยู่มารินอสปี สองพันยี่สิบ
เหรอ
ว่าจะเอาบุ๊กไปเล่นที่มารินอสถ้าพูดตามตามตรงนะ
อ๋อเหรอ
เคยส่งชื่อไป
อ๋อคือบุ๊กเคยมีชื่ออยู่ในสเกลอยู่แล้วเหรอ่ะ
มีชื่อใน ใช่แล้วก็ศึกษามาตั้งแต่ตอนนั้นว่าเป็นนักฟุตบอลยังไงบ้างมี
อ๋อ
character ยังไง
อ่า
แต่ก็เรื่องอาจจะไม่เป็นจริงไม่ประสบความสำเร็จก็จริงแต่ว่าเมื่อมีโอกาสก็จะเป็นเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าที่มีโอกาสได้มาเจอกันในครั้งนี้
อ่า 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 เออ
แล้วก็ยังศึกษายังยังต้องทำความรู้จักกันไปอีก
ใช่ไหม เรื่อยๆ
ระยะระยะ
อืม
เรื่อยๆอืม
มีอะไรแนะนำน้องไหมเพราะว่าพี่มิวก็เป็นคนหนึ่งที่เอาอยู่ทั้งพี่เจพี่อุ้มมาแล้วก็ทั้งสองคนก็ประสบความสำเร็จ
อืม อืม
success ในเจลีกมาก
ก็ไม่ใช่ถ้าจะแนะนำก็คือไม่ใช่แค่นักฟุตบอลอย่างเดียวคนที่มาทำงานในญี่ปุ่นทุกคน
มากๆแล้ว อืมอืม
ต้องโดนญี่ปุ่นคือดูต่ำกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นชาติที่พัฒนามาแล้ว
อืม อ่า
เรามาจากชาติชาติที่ยังไม่ถึงเขาพัฒนาไม่ถึงเขาเราต้องสู้ถึงเขาจะพูดยังไงคือเราจะทำแบบไม่ค่อยดี
อ่า อ่า อ่า
ทำคือเราทำสายตาไม่ค่อยดีแค่แค่เราเราอย่าอย่าท้อไปเด็ดขาดในจุดนั้นทุกคนต้องเจอต้องผ่านไปให้ได้อย่ายอมแพ้เขาทำได้เราต้องทำได้เราต้องทำได้ดีกว่าเขาอีก
อ่า อืมอืม อ่า อ่าอ่าคือถ้าเกิดทำให้คนญี่ปุ่นยอมรับได้นี่คนญี่ปุ่นนี่รักมากใช่ไหม
รักมากเลยเขาต้องคือถ้าทำงานญี่ปุ่นสโลแกนคือว่าความความคำขวัญในตัวผมนะตั้งแต่ผมทำงานมา
ใช่ไหม อ่า อ่า
หลายๆบริษัท
อ่า
คนที่ความคนที่พยายามญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะไม่ทิ้งคนที่มีละเขาเรียกว่าอะไรวะ
ความสู้ใจสู้เนี่ยเหรอ
ใช่เขาจะไม่ทิ้งเป็นเด็ดขาด
อ๋ออ่าเข้าใจเข้าใจ
อืมใช่เราต้องสู้
อืมก็คือได้ได้เห็นนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดคนไหนมันแบบวิ่งเยอะๆเนี่ย
ใช่ชอบ
ถึงแม้ทักษะจะไม่ดีอ่ะแต่จะเป็นตัวเลือก choice ของโค้ชตลอดนะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตาม
อืม ใช่ใช่ใช่คือเขาดูอยู่แล้วไม่ใช่ว่า
อืม
เขาจะไม่ดูเขาดูทุกอย่างตั้งแต่การลงมาสนามการมาซ้อม
อืม อืม
การใช้ชีวิตแต่ละวันในสนามเราทำอะไรบ้าง
อืม อืม
อย่างเช่นการที่มาเตรียมตัวก่อนซ้อมเราเตรียมตัวอะไรบ้าง
เออ
อืม
ดูแค่ไหนเหรอ
ดูขนาดนั้นทุกทุกคนอาจเหมือนจะไม่ดูแต่ว่าดู อันนี้ก็อยากจะให้เห็นนักฟุตบอลที่มาเล่นในญี่ปุ่น
อ๋อ อืม
ตั้งใจในจุดนี้เลยว่าส่วนมากนักฟุตบอลไทยอาจจะขาดในด้านในในด้านการการเตรียมตัวการเตรียมพร้อมก่อนซ้อม
การเตรียมตัว อ่า
อืม ในจุดที่เราอยากให้นักฟุตบอลหลังจากนี้ที่จะมาเล่นที่ญี่ปุ่นคือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนซ้อม
อ่า
เรามีเวลาเยอะ
อ่า
สามสิบนี้ก็ถือว่าเยอะนะถ้าเรามาถึงก่อนอาจจะมายืดก่อนก็ได้มาเตรียมพร้อมร่างกายถ้าสมมติเราลงไปเล่นในสนามเลยมันก็ต้องมีอยู่แล้วในการแบบ
อ่า
อาจร่างกายเราอาจจะไม่พร้อมอาจจะทำให้เราแบบดึง
อ๋อ
performance ในร่างกายออกมาไม่ได้มากที่สุด
ผมอยากรู้สิ่งที่ยากของนักฟุตบอลไทยในช่วงแรกการมาญี่ปุ่นเป็นไงพี่มิวตั้งแต่พี่มิวมาอยู่เนี่ย
อืมคือการเล่นมา คือหมายหมายความว่าการเล่นจากไทยมา
เออแบบจากไทยแล้วมาญี่ปุ่นกว่าจะได้ลงเลยแบบเนี้ยมันยากแค่ไหน
อืม อืม ก่อนอื่นทัศนคติในการ ในการคิดมากกว่าเพราะเราอยู่ที่ไทยเราอาจจะ
อืมอืม
ยังไงเราก็ต้องได้ลงอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นตัวเด่นของคนไทยแต่ว่าเรามาอยู่ที่นี่ก็เหมือนโนเนม
อืมอืม เออ อ่าใช่ใช่
เราต้องมาสตาร์ทใหม่ทั้งหมด
อ่า
เราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราทำสิ่งไหนได้บ้าง
อืมอืม
เราทำสิ่งที่เขาต้องการเราทำนอกเหนือสิ่งที่เขาต้องการได้หรือเปล่า
อ่าอ่าเข้าใจเลย
อืม คือเรามาที่นี่ทุกคนเล่นได้เหมือนกันหมด
อ่าใช่อืม
basic เหมือนกันหมด เราสามารถสร้างความแตกต่างได้ขนาดไหนแค่นั้นเอง
อืม โอ้โหมันยากไม่ง่ายนะ
ไม่ใช่ ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
แต่ถ้าเล่นเล่นเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเพราะว่ายังไง ถ้าเขาเลือกเราแสดงว่าเขาต้องการความเป็นตัวของตัวเรา
อ๋อ
อืม ถ้าเราไปจูนเล่นให้เหมือนคนญี่ปุ่น
อ่ามันก็
ใครๆเขาก็ทำได้
ใช่ใช่
มันก็ไม่ต่าง
มันต้องมีความแตกต่าง
เราต้องสร้างความแตกต่างให้ได้
อืมสำคัญเลยเออนี่ก็ได้คุยพี่มิวเพราะพี่มิวก็เป็นหนึ่งคนที่แฟนบอลชาวไทยอยากรู้เพราะส่วนใหญ่พี่มิวไม่ค่อยได้ออกไปที่ไหนใช่ป่ะ
ครับ เอ่อ
เออ
อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่สัมภาษณ์
ใช่ป่ะไม่ค่อยมีนะอันนี้แบบ exclusive มากแล้วพี่มิว
เออคือ อืม
คาดหวัง
อืม
ยังไงบ้างกับการแบบอุระวะกับการอยู่บุ๊กในครั้งนี้
ผมคิดว่าบุกทำได้นะ
ทำไม
อืมทำได้เพราะในความคิดของผมคือถ้าเรามีความตั้งใจที่ เราไม่ ละความพยายามของเราทุกคนทำได้อยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
ก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อย
ครับ
ส่งกำลังใจเพราะว่าแฟนบอลชาวไทยเวลาคอมเมนต์เนี่ยผมพากย์บอลอยู่คือเขาจะบอกว่าโอ้โหมาญี่ปุ่นเนี่ยมันง่ายมันแต่จริงๆมันยากนะพี่มิว
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่แบบว่าคุณลงอยู่เป็นตัวจริงแล้วกว่าจะอยู่ใน squad ทีมมันก็ยากนะ
ใช่ ใช่ ก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับว่าคนที่มาญี่ปุ่นเขาต้องมาสู้
อ่า
เพื่อทำให้คนญี่ปุ่นยอมรับแล้วก็ทำให้แบบเป็นที่ยอมรับของทุกๆคนที่อยู่ในทีม
อืม อืม ครับ
โดยเฉพาะตัวเองก็ต้องทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยอาจจะยังไม่เคยทำเราก็ต้องทำ
อ่า
ให้มันชิน
อ่า
ว่าอาจจะมีบางเกมที่ บุ๊กอาจจะไม่ได้ลงหรือว่าอาจจะมีโอกาสน้อยได้ลงกว่าคนอื่น
อ่า อ่า อ่า
แต่ ผมเชื่อว่าบุ๊กก็พยายามทุกวันตั้งใจทุกวัน
อ่า
อยากให้ทุกคนแฟนบอลไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทุกคนไม่ใช่แค่บุ๊กอย่างเดียว
ที่มาเจลีกเช็คก็อยู่อยู่ต่อ
ที่มาเจลีกใช่เช็คอยู่ในเจลีกเพราะว่าทุกคนตั้งใจเพื่อจะเป็น
อ่า
ที่หนึ่งของทีมเป็นเป็นส่วนหนึ่งของทีมให้ได้ทุกคนพยายามที่จะดึงศักยภาพของตัวเองแล้วก็
อืม อืม
เพื่อพัฒนาประเทศไทยบอลไทยให้ดีขึ้นต่อไปเพราะเพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจถึงจะ ในเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามเราต้องให้กำลังใจเขาเขาจะได้มีกำลังใจในการสู้ต่อไปครับ
อ่า อืมโอ้โหขอบคุณพี่มิวมากครับกับบทสัมภาษณ์สุด exclusive เชื่อว่าคนน่าจะติดตามเยอะแน่นอนคลิปนี้ว่าถึงที่ญี่ปุ่นก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จแล้วกัน
ใช่ครับ
ก็อยู่ทีมไหนก็โอ้โหประสบความสำเร็จหมดนะฟอนตาเล่อุระวะแล้วอุระวะเล่นเอเชียด้วยปีนี้
เอเชียใช่ก็ถือว่า
บอลบอลถ้วยยังเหลืออยู่
ยังยังมียังมีเอเชีย
เจ เจลีกก็ยังลุ้นได้
น่าจะมีโอกาสลุ้นไอ้บอลลูวันครับ
ดูวันครับ
ใช่
ครับผมขอบคุณพี่มิวมากนะครับที่
ขอบคุณครับ
เข้าพูดคุยกันอ่ะชอบชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ YouTube แล้วก็ Facebook เสียงสปอร์ตด้วยนะครับไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ ก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยที่นำมาฝากกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์มุ่งสู่ สองแสน ซับไปด้วยกันนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนติดตามเรื่องราวของน้องเช็คสุด Exclusive ได้หลังจากนี้เดี๋ยวผมไปญี่ปุ่นก็ติดตามกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดกันใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ